เอาละครับตอนนี้นะเรากำลังจะสามดาวแล้วนะครับทุกคน ไม่สนแล้วตอนนี้ตอนนี้เราทำการขายให้หมดเพื่อจะหาป้า สามดาว สามดาว ป้าอยู่ในวง ไม่มี ผมจะเอาป้าสามดาว นะครับ มา ป้า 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 ป้าโอ้โห เรือบงโลบองไม่เอาเลยทั้งนั้น โอ้ ป้า ป้าโอ้เซ็งป้า ป้า เร็วป้าอยู่ไหน ป้าจ๋าป้าจ๋า
Surprised to see me?
มันล่องหนอยู่
ป้า ว้า ว้าว จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า อ่า ป้าสามดาว
เวอร์
นะจ๊ะ ตวัดเดียวแตก บอกแล้วว่ามันจะต้อง ชนะป้าสามดาว โอเค